ค่ะในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่บอกว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกกาลหรือในวงกลมเดียวกันนะคะ ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน แล้วมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเหล่านั้นจะมีขนาดเท่ากันค่ะ โดยเรานะคะก็จะกำหนดให้วงกลม O นะคะ มีมุม AFB รองรับด้วยส่วนโค้ง AB ค่ะ และมุม CED นะคะ รองรับด้วยส่วนโค้ง CD ค่ะ โดยส่วนโค้ง AB และส่วนโค้ง CD นะคะ มีความยาวเท่ากันค่ะ ต้องการพิสูจน์ว่ามุม AFB เท่ากับมุม CED ค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะสร้างมุมที่จุดศูนย์กลางค่ะ ซึ่งจะเป็นมุม AOB ค่ะ และมุม COD ค่ะ เราก็จะได้มุม AOB กับมุม COD มาแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อเราสังเกตนะคะ เราก็จะเห็นว่ามุม AOB นะคะ เป็น 2 เท่าของมุม AFB และมุม COD นะคะ ก็เป็น 2 เท่าของมุม CED ค่ะ เนื่องจากมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ จะมีขนาดเป็น 2 เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันค่ะ เราก็จะได้ว่า เนื่องจากมุม AOB เท่ากับ 2 เท่าของมุม AFB และมุม COD เท่ากับ 2 เท่าของมุม CED เนื่องจากมุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็น 2 เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันค่ะ และเนื่องจากส่วนโค้ง AB และส่วนโค้ง CD นะคะ มีความยาวเท่ากัน เราก็จะได้ว่าขนาดของมุม AOB เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับมุม COD ซึ่งแปลว่า 2 เท่าของมุม AFB เนี่ยก็จะเท่ากับ 2 เท่าของมุม CED ด้วยค่ะ เราก็จะได้ว่าเนื่องจากมุม AOB เท่ากับมุม COD เพราะว่าถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน มุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นจะมีขนาดเท่ากัน จะได้ว่า 2 เท่าของมุม AFB เนี่ยก็จะเท่ากับ 2 เท่าของมุม CED ด้วยค่ะ เนื่องจากมุม AOB เนี่ยเท่ากับ 2 เท่าของมุม AFB และมุม COD เนี่ยก็เท่ากับ 2 เท่าของมุม CED ค่ะ และเมื่อเราหาร 2 ทั้งสองข้างของสมการนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า ดังนั้นมุม AFB เนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับมุม CED นั่นเองค่ะ